Defi คืออะไรนะครับ และมันสำคัญอย่างไรนะครับ ต่อ การเงินโลกยุคดิจิตอลนะครับ เราต้องมา ระบุก่อนนะครับว่า Defi คืออะไร และผลิตมาเพื่ออะไร ช่วงนี้นะครับข่าวของ Defi เนี่ยร้อนแรงมาก เพราะมีเงินนะครับ เข้าไปในระบบเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านดอลลาร์นะครับ และเราต้องมาศึกษานะครับว่า Defi คืออะไร และสร้างมาเพื่ออะไร Defi ย่อมาจากคำว่า Decentralized Finance นะครับ ซึ่ง มักจะถูก พูดถึงนะครับ เป็นทรัพย์สินดิจิทัลนะครับ และเป็น Smart Contract ทางด้านการเงิน โปรโตคอล และ Decentralized นะครับ Application นะครับ หรือ DApps นั่นเอง ที่ถูกสร้างบน Ethereum นะครับ และถ้าเกิดเราจะเข้าใจง่ายๆ คือ Ethereum นะครับ สร้างอยู่บน Block Chain นั่นเองนะครับ และเราจะรู้จักระบบนิเวศนะครับ และระบบการทำงานของ Defi ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้ว่า Defi เนี่ยมันมีไว้สำหรับใครนะครับ เพื่อเข้าใจง่ายๆนะครับ Defi มากขึ้นเนี่ย เราต้องลองย้อนไปดูว่าอุตสาหกรรมทางการเงินนะครับ ในอดีตมันเป็นยังไงนะครับ อุตสาหกรรมทางการเงินในอดีตใครเป็นตัวกลางก็คือธนาคารนะครับ และธนาคารนะครับก็จะ เป็นคนที่ เอาเงินเก็บนะครับ ฉะนั้นนะครับ Decentralized Finance มีไว้สำหรับใครนะครับ ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือมีไว้สำหรับ คน เราทุกคนนะครับ แต่ว่าเรื่องของเวลานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะครับ เพราะว่า ระบบนะครับเกี่ยวกับธนาคารหรือฟินเทคพวกธนาคาร ดิจิตอลนะครับ มันเป็นเรื่องของปัจจุบันและในอนาคตก็จะมีการใช้มากอย่างยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากในอดีตนะครับ มันก็มีระบบเกี่ยวกับธนาคารระบบการแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้มาหลายร้อยหลายพันปีแล้วนะครับ แต่ว่าในยุคของเรานะครับ ยุค Industrial Revolution นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของธนาคารนะครับ ฉะนั้นธนาคารเนี่ยก็จะ เก็บเงินต่างๆนะครับ ของประชาชนนะครับ เข้ามา อยู่ในธนาคารนะครับ และ ธนาคารก็จะเอาเงินเหล่านั้นนะครับ ไปใช้ในการ กู้นะครับ ให้นักธุรกิจกู้บ้างนะครับ หรือว่าซื้อประกันหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็น ธุรกิจนะครับ หรือธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับ โดยเอาเงิน ที่เป็นเงินฝากนะครับของประชาชนนะครับ หรือว่าคนที่เอามาฝากนะครับ เอามาบริหารให้เกิดเป็น นวัตกรรมทางการเงินต่างๆนะครับ เพื่อจะช่วยเหลือ สำหรับ ทำให้เศรษฐกิจนะครับ และก็ธุรกิจของภาคประชาชนเนี่ยมันไปได้ แต่ผลปรากฏว่าการเงินเนี่ยมันขยายใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การเก็บข้อมูล และการตัดสินใจในการใช้เงินเนี่ย มันมีข้อจำกัดนะครับ บางทีเราใช้เงินไป มันไม่ถูกจุด ธุรกิจมันพัฒนามากขึ้นนะครับ เนื่องจากเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เรามีเทคโนโลยี Block Chain นะครับ เข้ามาช่วยเหลือนะ ให้ระบบของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันกว้างมากขึ้น ทำให้ระบบ ธุรกิจ ของ โลกนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากขึ้นทำให้ อุตสาหกรรมทางการเงิน ของพวกธนาคาร ไม่สามารถที่จะ ตอบรับ ธุรกิจนะครับ และ ธุรกิจในโลกดิจิตอลนะครับ หรือธุรกิจแบบใหม่ได้ในกระแสใหม่ นะครับ เพราะว่าบริการทางการเงินมันมีข้อจำกัด คือมนุษย์เป็นคนตัดสินใจนะครับ เป็นคนบริหาร ฉะนั้นการบริหารนะครับ การให้สินเชื่อ การทำอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่เท่าเทียมกัน และ การใช้เงินการบริหารก็จะไม่ถูกจุดนะครับ เนื่องจากว่า เม็ดเงินมันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ข้อมูล Data ต่างๆเนี่ย มันไม่ได้กระจายไปสู่ ภาคประชาชนนะครับ หรือข้อมูลเนี่ย ที่ได้มานะครับ บางทีมันก็ไม่ถูกต้อง ทำให้ระบบ Decentralized Finance เนี่ย มันเริ่มมีบทบาทมากขึ้น ในปัจจุบันเขาเรียกว่า FinTech นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็น แอปพลิเคชันนะครับ ที่ให้บริการทางด้านการเงินต่างๆนะครับ เหมือนกับธนาคารเลยนะครับ เช่นให้กู้การเรียนการศึกษาพยาบาล กู้สินเชื่อทางธุรกิจนะครับ เพื่อจะ สามารถที่จะเอาเงินหมุนเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ รวมถึง สิ่งเหล่านี้นะครับ มันมาแทนธนาคารเลย แค่โทรศัพท์มือถือกับเครือข่าย Block Chain หรืออินเทอร์เน็ตเท่านั้น นั้น อุตสาหกรรมนี้นะครับ ก็ มาถึงทุกคนนะครับ มีไว้สำหรับทุกคนนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าระบบนี้นะครับ มันมีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ทำให้คนที่ไม่ได้เข้าถึงการ ใช้บริการของธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีเงินฝากหรือว่าเงินกู้ต่างๆนะครับ ก็ เริ่มนะครับที่จะหันกลับมา อยู่กับระบบของ FinTech มากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ FinTech มันจะมีข้อมูลมีอะไรต่างๆนะครับ ที่สามารถ เก็บนะครับ การบริการทางการเงิน และข้อมูลพฤติกรรมทางการเงิน การใช้เงินธุรกิจนะครับ ของภาคเอกชนได้ดี ยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้น Decentralized เนี่ยจะเป็นคำตอบนะครับ หรือ Defi นะครับ ก็จะเป็นคำตอบว่า ทำไมมันถึงสำคัญมากๆนะครับ ในโลกของอนาคต ฉะนั้น Defi สรุปโดยย่อนะครับ ก็คือการบริการ ของ การเงินนะครับ หรือรูปแบบธนาคารในโลกยุคดิจิตอลนั่นเอง สำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับ และ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สุดท้ายกดกระดิ่งนะครับ เราจะอัปเดตคลิปกันทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้นะครับ เรามี 2 ช่องทางนะครับ ใน Facebook ก็ชื่อว่า 3Do ส่วนใน YouTube ก็ชื่อว่า The Master Seed Channel นะครับสำหรับวันนี้